สวัสดีครับผมกฤษดาภูพันเชือกครับชื่อเล่นต้นไหมนะครับพนักงานบริษัทสิงห์ก้าวหน้าจำกัดตราสิงห์บินวันนี้นะครับผมจะพามาดูแปลงที่ฉีดผลิตภัณฑ์ทางบริษัทไว้นะครับเป็นสารกำจัดวัชพืชในนาข้าวนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว หญ้าข้าวนกกระดูกไก่และที่สำคัญช่วงนี้ครับหนวดปลาดุกดื้อยา นะครับผมก็ได้มาทำการทดลองฉีดนะครับที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับที่แปลงลุง
สิมโลงอ่อนนครสวรรค์ครับ
อ่านะครับลุงทำนากี่ไร่ทั้งหมด
ทั้งหมดก็แปดสิบกว่าไร่ครับแปลงนี้
ที่เราฉีดทั้งหมดกี่ไร่นะครับ
แปลงนี้ทั้งหมดสิบแปดไร่ครับ
สิบแปดไร่แล้ววัชพืชที่มันเป็นปัญหาตอนนี้ก็คือตัวไหนนะครับ
เนี่ยหนวดปลาดุกแล้วก็ เขาเรียกว่าลักเขียดอะไรนี่มันมันหลายชื่อครับเนี่ย
อ่า ก็คือใช้ผลิตภัณฑ์ในท้องตลาดฉีดไปแล้วเป็นยังไงบ้าง
ฉีดไปแล้วไม่ไม่ตายครับ
ก็คือฉีดไปแล้วครับค่อนข้างที่จะดื้อยานะครับฤดูนี้
ครับไม่ตาย
พวกหนวดปลาดุกดอกขาวอะไรต่างๆแต่แปลงของคุณลุงนะฮะ
ครับ
ที่มีปัญหาก็คือในส่วนของหนวดปลาดุกดื้อยา
ครับครับ
แล้วก็มาฉีด สินค้าผลิตภัณฑ์ของทางบริษัทก็คือตัวเกลี้ยงนานะครับตัวนี้ก็คือบวกไปด้วยนะครับตัวซิสโมมาจากสหรัฐอเมริกานะครับแล้วก็ตัวอีกตัวหนึ่งก็คือบิสไพริแบกก็คือไลแบกนะครับสารบิสไพริแบก สิบเปอร์เซ็นต์ บวกจับใบจากฝรั่งเศสนะครับชื่อวิกเตอร์สเปย์อย่างดีนะครับฉีดในพื้นที่ นะครับสิบแปดไร่ ใช้ไปสองกล่อง อ่าสองกล่อง
สองกล่อง
อ่ากล่องหนึ่งสามารถฉีดไป สองถัง
ครับสองถัง
อ่าสองถังก็คือแปลงนี้สิบแปดไร่ฉีดไปสองกล่อง สี่ถัง
สี่ถังสองร้อยลิตรนะ
อ่าสี่ถังสองร้อยลิตรนะสองกล่องฉีดไปแล้วสี่วัน
สี่วันครับสี่วัน
อ่า เราจะพาไปดูแปลง นะครับดูว่าหนวดปลาดุก จะเป็นยังไงหลังจากฉีดไปแล้วสี่วันนะครับเดี๋ยวตามมาเลยครับ จะมาถอนดูนะฮะหลังจากฉีดไปแล้วอาการของหญ้านะฮะ จะมีลักษณะยังไงบ้าง แปลงนี้นะหนวดปลาดุกค่อนข้างที่จะเยอะมาก
เยอะมาก
แตกต่างจากแปลงทั่วไป นะครับอันนี้คือผลงานการฉีดนะครับตัวเกลี้ยงนาที่ได้เกริ่นไว้ที่แรกนะฮะ หลังจากฉีดสี่วัน ไส้ข้างใน นะครับไปถอนดู
ใช่ครับ จะดำ
ดำ อาจจะดูอย่างนี้อาจจะเขียวแต่ไปถอนดูนะฮะบอกได้เลยว่าฉีดไปนะครับข้าวไม่มีปัญหาเลย
ข้าวข้าวไม่โสมครับเนี่ยข้าวไม่โสมเลย
ข้าวไม่โทรมแล้วก็
แต่หญ้าหญ้าตายนะครับเนี่ย
หญ้าตายดีนะครับ
ฝากบอกกับ เกษตรกรทั่วไปว่าใช้ดีครับเนี่ยชุดเกี้ยงนาเนี่ยใช้ดีมากเลยครับผมก็ไม่เคยใช้แล้วเพิ่งมาลองมาใช้ก็รู้สึกดีแล้วครับเนี่ย
ใครที่ยังหาผลิตภัณฑ์ที่ไม่เจอบอกว่าใช้ตัวไหนค่อนข้างที่จะดื้อตัวเกลี้ยงนาผลิตภัณฑ์ดีมีคุณภาพนะครับจากอเมริกาของบริษัทสิงห์ก้าวหน้าจำกัดตราสิงห์บินนะครับ
เกลี้ยงนาชุดนาสะอาดกำจัดหญ้าดื้อยาได้ทั้งหญ้าใบแคบและใบกว้างในนาข้าวทำให้นาสะอาดปราศจากหญ้าร้ายในนาข้าวทำนาทั้งทีต้องมีข้าวเกี่ยวบอกได้คำเดียวว่าต้องใช้เกลี้ยงนาชุดนาสะอาดเกลี้ยงนาชุดนาสะอาดหาซื้อเกลี้ยงนาได้แล้วที่ร้านค้าเคมีเกษตรใกล้บ้านท่านได้แล้วครับพี่น้อง